จริงๆเวลาเราคงไม่ได้ตอบตอนนี้นะแต่ว่าคำถามของหลวงพ่อเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญโดยเฉพาะท่านพูดถึงว่าเริ่มที่ศูนย์ไหมผมก็จะพระเจ้าเนี่ยนะครับทำให้เกิดมิติที่มหัศจรรย์มาก คือพบคุณค่าของศูนย์พวกเราคงทราบดีใช่ไหมครับว่าก่อนจะมาถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยคนอินเดียมีความเก่งเรื่องคณิตศาสตร์มาก นั่นก็คือเขาสามารถ สร้างสิ่งที่เรียกกันว่าระบบคิดเชิงตัวเลขที่สำคัญมากนะครับ เพราะเราคงทราบนะครับว่าที่เราบอกว่าเลข9มันมีความหมายมากเนี่ยมันมาจากคติความเชื่อของชาวอินเดียว่าเป็นจำนวนที่สมบูรณ์เต็มเปี่ยมสูงสุดแล้ว แต่พอมาถึงยุคพระพุทธเจ้านี่พระองค์ค้นพบสิ่งที่เรียกกันว่าศูนย์ คำพบคำว่าศูนย์นี่มันกลายเป็นมิติใหม่เป็น infinity ของเชิงคณิตศาสตร์เชิงความคิดเชิงคุณค่าเลยนะเพราะศูนย์ที่ค้นพบเนี่ยมันกลายมาเป็นว่า โลกตีบตันอยู่กับความหมายที่มันสมบูรณ์แล้วของ9เนี่ยนะครับแต่พอพบศูนย์เท่านั้นเองนะนึกถึงภาพนะครับ ถ้าผมจะพูดง่ายๆเหมือนประหนึ่งว่ารถขับรถมาบนถนนที่มันติดขัดขัดข้องอยู่มันมาติดไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะคอขวดอยู่เนี่ยแต่คอขวดนั้นพอทะลุผ่านมันขึ้นซุปเปอร์ไฮเวย์เลยนะ คุณค่าของศูนย์ที่เราเรียกเป็นภาษาบาลีว่าสุญญตาเนี่ยนะ โอ้โหพอสุดท้ายแล้วมันกลายมาเป็นมิติที่สำคัญมากๆปรัชญาอินเดียหรือสิ่งที่ว่าระบบคิดอินเดียเนี่ยนะพอมาถึงยุคพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยหลังจากนั้นพวกเราคงทราบใช่ไหมครับว่าอินเดียมาถึงจุดที่มหัศจรรย์มากแล้วก็พัฒนาในทุกๆมิติที่สำคัญมากผมตอบตรงนี้เพียงแค่จะบอกว่าเราเริ่มต้นหัวข้อวันนี้อาจารย์จำรัดบอกว่าให้พูดถึงกม.ศูนย์จริงๆสิ่งที่มันเป็นรหัสที่อยู่ในคำว่าศูนย์ของผมด้วยเนี่ย ก็คือความหมายที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่สิ่งที่มันเป็นระบบความคิด ในปริมาณเชิงตัวเลขแต่มันหมายถึงระบบความหมายของมิติของความคุณค่าบางอย่างที่มันมีสภาวะที่มันมีความสำคัญมากๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้ครับคือพุทธปรัชญาหรือจะเรียกว่าหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาที่พระศาสดาของเรา เราอาจจะดูเหมือนกับเราไม่ค่อยสนใจนะครับแต่จริงๆแล้วมิตินี้สำคัญมากที่พระองค์ เมื่อก่อนคนพราหมณ์หรือคนฮินดูพยายามจะพูดถึงความสมบูรณ์ใช่ไหมการที่ประจักษ์แจ้งเข้าถึงอัตมันและพรหมันนี่ในภาษานะพระพุทธเจ้าบอกเข้าถึงสุญญตา สภาวะที่มันเป็นสุญญตาและสภาวะสุญญตาเนี่ยมันเปิดมิติของความหมายที่ยิ่งใหญ่มากๆซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้คุยกันตอนบ่ายด้วยเนาะเพราะว่าเป็นรายละเอียดที่ลึกซึ้งและผมก็จะตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่เมื่อตะวันที่ผมอ้างถึงแม็กมุลเลอร์ ผมก็จะว่าเขา มองเห็นภาพนี้ภาพของความหมายที่มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ของ คนอินเดียแต่เป็นความหมายของคนทั้งโลกเขาบอกไม่มีที่ใด นับตั้งแต่มีประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติที่อุบัติขึ้นมาบนโลกใบนี้จะมีความคิดใดที่ลุ่มลึกสูงส่ง เท่ากับความคิดที่ปรากฏขึ้นมาในแผ่นดินอินเดียเขาพูดถึงอะไรเขาพูดถึงพระพุทธเจ้าเขาพูดถึงความหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่งความหมายเหล่านี้แน่นอนนะครับเราอาจจะพูดในความหมายว่าเราบางทีเราก็จินตนาการไม่ถึงนะแต่คนคนหนึ่งที่แสวงหาความหมายมานานพอเขามาพบก็ตื่นตะลึงเลยบอกไม่มีที่ใดบนโลกใบนี้ที่จะมนุษย์มีความคิดจินตนาการที่ลึกซึ้งสูงส่งได้ถึงเพียงนี้เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะสิ่งที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยคือความหมายที่ค่าในเชิงคณิตศาสตร์เมื่อมีเลขศูนย์เกิดขึ้นเนี่ยเราจึงสามารถนับค่าได้นึกถึงภาพพอนับ9แล้วพอมาศูนย์ต่อไปโอ้โหศูนย์ตัวนี้ที่บอกว่ามันสุญญตามันไปอยู่ข้างหลังตรงไหนนี่มันเพิ่มค่าขึ้นเป็นทวีคูณเลยนะจนกระทั่งขอโทษแต่เวลาเราเขียนเช็คเขียนอะไรเขาจึงต้องขีดซะนะ นึกถึงภาพเวลาเราไปเบิกเงินยังไม่ต้องขีดแล้วอาแต่นะไม่งั้นเดี๋ยวคนจะไปเติมศูนย์ <laughs> ขึ้นมาอีกเติมศูนย์ขึ้นมาอีกนี่มันเจ๊งกันมาเยอะแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแทรกอาจารย์นิดนึงเดี๋ยวจะลืมประเด็นตัวนี้ไป คือถ้าอาจารย์พูดถึงในลักษณะอย่างสุญญตาเนี่ย คือมีความแปลกใจอยู่ที่ว่าในสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยแม้กระทั่งปรัชญาทั้ง6เนี่ยเขาปฏิบัติอย่างเข้มเลยนะอาจารย์ แล้วทำไมในยุคนั้นเนี่ยไม่ว่าการจะปฏิบัติแบบ
ไม่ปล่อยให้อุณหภูมิ
โยคี แบบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งเป็นการปฏิบัติทางจิตโดยตรงเนี่ย
ตัว ปล่อยไม่ให้อุณหภูมิปรับตัว
ทำไมเขาไม่เจอสัจธรรมตัวนี้อาจารย์
เขาเจอแต่เขาอาจจะเป็นปัจเจกพระพุทธเจ้าไงครับ คือที่เราพูดถึงนี่ก็คือหมายความพระพุทธเจ้าพระองค์ตอนที่พระองค์ ตรัสรู้นะพระองค์พูดกับตัวเองหรือตรัสกับมาร มันไม่เท่ากับตอนที่พระโกณฑัญญะรู้นะ อัญญาสิวัตโพโกณทัญโยที่เราพูดในธรรมจักรปวัตตนสูตรผมก็จะว่ามีความหมายที่สำคัญว่าเมื่อตอนพระพุทธเจ้าเราตรัสรู้เสร็จยังนั่งรำพึงรำพันกับตัวเองนะถ้าตามตำนานจึงบอกต้องให้พระยาได้พรหมมาอาราธนาใช่ไหมเพราะมีความหมายว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้นี่มันสุขุมคัมภีรภาพ ยากที่สัตว์ผู้มี ธุลีในจักษุ จะเข้าถึงและมองเห็นได้แต่จวบจนไม่มีพรหมมาอาราธนานะว่าขอให้เมตตาเถอะประมาณนี้ผมก็ใจว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยครับมันมีนัยยะอะไรบางอย่างที่ละเอียดอ่อนแต่แน่นอนนะครับที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่าน ผมเชื่อว่ามีเพราะในคติทางพระพุทธศาสนาเราจึงเชื่อว่ามีผู้รู้ซึ่งเป็นปัจเจกพุทธะคือรู้แล้วก็ไม่สามารถ ที่จะไปทำให้คนอื่นรู้ตามได้นะเยอะมากเลยนะในปัจจุบันก็ยังมีคนประเภทนี้อยู่เยอะนะอย่าบอกว่าไม่มีนะเยอะมากเลย
คือ พูดง่ายๆว่าไม่สามารถใช้ภาษาให้คนเข้าใจ
ใช่ไม่สามารถจะบอกให้คนอื่นรู้ตามได้พระพุทธเจ้าของเราที่เรายกย่องเชิดชูสดุดีเนี่ยครับเพราะท่านเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือรู้ด้วยพระองค์เองแล้วยังสามารถเปิดเผยสัตว์แสดงให้ผู้อื่นปฏิบัติตามรู้ตามได้นี่จึงเป็นบทสรรเสริญในที่เราบทสวดของเราเนี่ยนะผมก็จะวันนี้คือประเด็นที่สำคัญผมเชื่อเลยครับว่าก่อนจะมาถึงพระพุทธเจ้ามีสิ่งที่เป็นความหมายนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันจึงมีบทสวดที่ผมอ้างถึงเมื่อวานโอมตัดสัตว์เนี่ยนะและบทสวดเหล่านี้นะครับจึงเป็นที่มาทางพระพุทธเจ้าเนี่ยครับสามารถบอกตัวเองเข้าถึงสภาวะนั้นและบอกคนอื่นได้นี่เป็นประเด็นที่พระองค์จึงสามารถกล้าที่จะยืนยันด้วยนะว่าสิ่งที่พระองค์รู้นี่เป็นอริยสัจ และนี่คือประเด็นที่ผมเข้าใจว่าเป็นหัวใจสำคัญของพุทธปรัชญาที่พวกเรามาเรียนกันอยู่นะครับ
นี่ถือว่าเป็นอัฐิไหม